สวัสดีค่ะ จากโครงการศิริปภัทร์สองนะคะ วันนี้เราจะพามาดูบ้านสองหลังค่ะ นี่ ตอนนี้นะคะก็คือจะอยู่ที่ สี่จุดสอง ล้าน และตอนนี้นะคะลดไปเลยค่ะ สองแสน บาทนะคะ ใครดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้จะพามาดูหลังนี้นะคะ นี่ด้านหน้าเลยอยู่ทางซ้ายค่ะ แล้วก็ด้านขวานะคะ หลังด้านขวานี้นะคะ เป็นบ้านที่มี built-in แต่แบบว่าจัดเต็มค่ะ อ่า ตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดสามห้า ล้านนะคะ แล้วลดอีก สองแสน ก็เหลือแค่ สี่จุดหนึ่งห้า ล้านนะคะ ตัวนี้จะมีพื้นที่อยู่ที่ หกสิบสี่จุดสี่ ตารางวานะคะ หลังนี้จะเป็นบ้าน เก้าสิบเก้าทับหนึ่งห้าเจ็ด ค่ะ พื้นที่ใช้สอยนี้ถึงประมาณ สองร้อย ตารางเมตรเลยนะ จอดรถได้สองคันค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูหลังนี้ดูบ่อยละใช่ไหมในไลฟ์ เดี๋ยวจะพาไปดูหลังนี้ก่อนเลย วันนี้อากาศครึ้มๆ อ่า เดี๋ยวพาไปดูหลังนี้ก่อนเลยนะคะ หลังนี้เราเพิ่งทำเสร็จนะคะ นี่ค่ะ กว้างๆ จอดรถได้ สองคันนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูค่ะ หลังนี้จาก สี่จุดสอง ล้าน ก็คือตอนนี้เหลือ สี่ ล้านถ้วนๆเลยนะคะ แล้วก็ของแถมเพียบเลย เดี๋ยวเข้าไปดูในเพจในรายละเอียดได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม เจ็ด หรือว่า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ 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 เก้า ศูนย์ สี่ ตัวนะ ดูรอบบ้านก่อนนะ ลมเย็นมากเลยค่ะ คือโครงการเราเนี่ยนะคะ จะอยู่ห่างจากทะเลประมาณ สอง กิโลกว่าๆเอง แล้วก็จะเยื้องๆกับโรงเรียนนานาชาตินะคะ บ้านฉาง อยู่เส้นบ้านฉางนะคะ พารา พาเดินดูรอบๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างใน ช่วงนี้ใครไม่มีเวลาไม่สะดวกออกมานะคะ เราจะไลฟ์สดเรื่อยๆค่ะ หรือว่าเข้ามาดูคลิปด้วยนะคะ มีบ้านหลายหลังที่ว่าถ่ายคลิปไว้ค่ะ นี่นะคะ ติดถนนเลยนี่ เดี๋ยวพาเดินรอบบ้านค่ะ ตรงนี้ใกล้สถานที่สำคัญสำคัญมากมายเลยนะคะ ใกล้โรงเรียนนานาชาตินะคะ แล้วก็จะไปทาง จะเข้ากรุงเทพขึ้นมอเตอร์เวย์ จะไปทางไหนก็สะดวกค่ะ แล้วก็มีห้างนะคะ ใกล้ๆ เยอะค่ะ สะดวกสบายค่ะ แล้วก็ไม่วุ่นวายไม่แออัดนะคะ นี่โครงการเรามีไม่กี่หลังเองนะคะ เป็นโครงการที่เป็นมีบ้านแบบเดียวนะคะ แต่บาง อ่า บางท่านก็จะมีการ modify นิดหน่อยภายในนะคะ เราก็จะอยู่กันแบบเล็กๆ น่ารักน่ารัก มีไม่กี่หลังนะคะ อยู่จะเต็มแล้ว ตอนนี้จะบอกว่าเหลืออีกแค่ห้าหลังนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในค่ะ เดี๋ยวดูหลังนี้ก่อนแล้วค่อยไปดูหลังฝั่งนู้นนะคะ หลังนี้ก็จะเป็นหลังที่ตอนนี้ยังโล่งๆอยู่ เพิ่งทำเสร็จนะคะ หลังนี้ ก็จะเป็นห้องโถง เป็นกระจกกันความร้อนนะคะ เราใช้วัสดุอย่างดีค่ะ ได้แบบนี้ไปเลยนะคะ มีงาน built-in แถมให้ด้วย เล็กๆ น่ารักน่ารัก อยากให้มาดูเองนะคะ ถ้ามีเวลาค่ะ โทรนัดได้เลย เพราะว่ามันจะเห็นความกว้างความใหญ่ของบ้านมากกว่าที่ดูผ่านจอนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดไม่สะดวกก็ดูจอก่อน แล้วก็ใน YouTube นะคะ เรามีคลิปที่ถูกรีวิวไว้หลายหลังเหมือนกันนะคะ search ดูเลยค่ะ บ้านศิริปภัทร์สองนะคะ บ้านฉาง เข้าไปดู YouTube ก็ได้ แล้วเปิดจอใหญ่ๆ Connect ที วี ดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ บันไดเราก็จะแบบกว้างๆเลยนะคะ จะเป็นส่วนโถงด้านล่างนะคะ กว้างมากค่ะ แล้วก็ตรงนี้แถม คือเราแถมไปเลย นี่ค่ะ ทำ built-in ให้นะคะ ได้ built-in ตรงนี้ด้วย นี่คือตอนนี้จาก สี่จุดสอง ล้านนะคะ ลดไปเลย สองแสน นะ ตอนนี้เราต้องช่วยกัน ก็เหลือ สี่ล้านห้วนๆเลยค่ะ แล้วก็ของแถมเพียบเลย แล้วก็ตอนนี้คือจอง ห้าพัน นะคะ จอง จองได้เลย นี่ค่ะ อ่า ดูห้องโถงรอบๆนะคะ วางโต๊ะกินข้าวอะไรตรงนี้ได้เลยนะ นี่ค่ะ แถมหมดเลย นี่ built-in สวยๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ยกไปนี่ แล้วก็ว้าวๆ ครัวค่ะ ครัวว้าวๆ แถมครัว ก็คืออันเนี้ยในราคานี้คือได้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาต่อเติมเพิ่มนะคะ เหมาเหมาไปเลย นี่ค่ะห้องน้ำนะคะ สุขภัณฑ์อย่างดีค่ะ รับรอง ลายคลาสสิกนะคะ ห้องน้ำกว้างๆ มาดูครัวค่ะ นี่ค่ะแถมนะคะ แถมงาน built-in ครัวหมดเลย เห็นไหม นี่ค่ะ ตรงนี้ตั้งโต๊ะกินข้าวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม กว้างค่ะ ครัวกว้างมาก ทรงสี่เหลี่ยมกว้างๆ ไม่ต้องเดินหมุนชนกันในครัวนะคะ นี่ค่ะ เราก็แถมค่ะ แถมแถมเลย เรามาดูกันช้าๆ ใจเย็นๆนะคะ ใครหาบ้านอยู่นะคะ ฝากแชร์ ฝากแชร์ให้เพื่อนก็ได้ เพื่อนใครหาบ้าน รับรองคุ้มค่ะ ตอนนี้ จัดโปรแค่ช่วงนี้นะคะ นี่ก็คือออกไปหลังบ้าน บางหลังเขาก็จะต่อเติมนะคะ นี่ค่ะ เราปูไว้ให้นะคะ ต่อเติมได้เลยค่ะ ต่อหลังคาออกมาได้เลยนะคะ จริงๆตรงนี้กั้นห้องยังได้เลย บางบางบางท่านเขาก็จะเอาตรงนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง แล้วก็ออกไปทำครัวข้างนอกนะคะ แต่ตอนนี้หลังนี้เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ ขึ้นไปดูข้างบนค่ะ ห้องใต้หลังคาก็กว้างนะคะ ไปห้องใต้บันไดค่ะ ใต้หลังคา บันไดกว้างๆค่ะ เน้นกระจกใหญ่ๆนะคะ แสงเข้าได้นะคะ ประหยัด ประหยัดไฟ ประหยัดพลังงาน แล้วก็กระจก กรองความร้อนให้นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์นะคะ ก่อนที่เราจะตกบันไดไป ดูห้องไหนก่อน เอาไปทางขวาก่อน ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าก่อนเลยค่ะ หมดแรง หาทางออกก่อนนะคะ บ้านสวยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่กว้างมาก เนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดูหลังนู้นต่อ หลังฝั่งนู้นโคตรคุ้ม คุ้มสุดๆ เพราะว่าแถมเยอะ นี่ค่ะ นี่ให้ดูกว้างๆนะคะ ตรงเนี้ย เอาเต็นท์มากางนอนได้เลยนะ หรือจะกินหมูกระทะก็ได้ ตรงนี้สามารถเดินทะลุไปอีกห้องหนึ่งได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะกั้นก็ได้ค่ะ กว้างมากค่ะ กว้างมาก มีไม่กี่ซอยนะของเราใกล้หมดแล้ว ถ้าเกิดสนใจก็ทักมานะคะ ทักมา หลังนี้นะคะ ก็แถม built-in อีกนะคะ นี่เป็นตู้เสื้อผ้า built-in สูงสูงถึงหลังคาเลยค่ะ ดูลายพื้นนะคะ ลายไม้อบอุ่นอบอุ่น นี่ค่ะ งาน built-in สวยๆ แถมไปเลยค่ะ แค่ของแถมก็หลักแสนแล้วนะคะ แถมอีกเยอะค่ะ ทักเข้ามานะคะ นอกจาก built-in แล้วก็ยังมีของแถมอื่นอีกนะคะ รับรองเซอร์ไพรส์ค่ะ งาน built-in พอดี พอดีมากค่ะ นี่ค่ะ เข้ากับบ้านค่ะ ใช้เนื้อที่คุ้มค่ามาก รับรอง ใส่ไปเลยค่ะเสื้อผ้า เยอะมาก ใส่ได้เยอะมากนะคะ ใครมีปัญหากับเสื้อผ้าล้นตู้ รับรองงาน built-in ที่นี่รับ support แน่นอน นี่ห้องน้ำค่ะ สวยใสไฮโซค่ะ ก็จะอารมณ์ไม้ๆอบอุ่นอบอุ่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในในส่วนกลางนะคะ ของชั้นบน ก็จะมีสามห้องนอน สามห้องน้ำนะคะ ข้างบนก็จะมีสองห้องน้ำ มีห้องใหญ่เมื่อกี้เนี้ย มีห้องน้ำในตัว แล้วก็จะมีห้องน้ำส่วนกลาง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเล็กนะคะ ที่อยู่ด้านหน้า แล้วก็จะแถมงาน built-in เหมือนกัน มันเป็นอะไรที่ลงตัวในการจัดวางค่ะ วางเตียงห้าฟุตหกฟุตได้เลยนะคะ ห้องเล็กที่ไม่เล็กค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เน้นกระจกกว้างๆแสงเข้ามานะคะ กว้างแต่ไม่ร้อนนะคะ กระจกกว้างแต่ไม่ร้อนเพราะว่าเป็นกระจกกันความร้อนค่ะ กว้างมากค่ะ อยากให้มาดูด้วยตัวเองนะคะ ถ้ามีเวลานะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ งาน built-in เดี๋ยวให้ดูให้ดูว่าตู้ลายไหนอะ สวยๆเนียนๆนะคะ ทำความสะอาดง่ายนะคะ งาน built-in ไม่ต้องมีซอกซอยข้างหลังนะคะ เนียนๆ เข้ากับผนังบ้านไปเลยค่ะ ก็เป็นโต๊ะน้อยๆ นี่ก็มีที่เก็บของอีก ดูอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็มีงานเรา built-in ให้ทุกห้องเลยนะคะ แล้วก็ปลั๊กไฟจัดเต็มค่ะ ไม่ต้องห่วง หาที่ชาร์จได้ง่ายๆนะคะ นี่ค่ะแม่ built-in ห้องนี้มีกระจกให้ด้วยนะคะสำหรับใครชอบส่องนะชอบส่องกระจกนะคะ เห็นทั้งตัวเลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินขอแอบก่อนนะคะ เดี๋ยวมันสะท้อน <laughs> เดี๋ยวตกใจ นี่ค่ะ แล้วก็เน้นกระจกหน้าต่างกว้างๆนะคะ นี่เราไม่ได้เปิดแอร์เราก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากนะ ลมเย็นมากเลยค่ะ โล่งๆ ลมเย็นๆนะคะ ให้ดูค่ะ ดูธงดูธง ลมเย็นมากค่ะ ลมดีมาก เดี๋ยวเปิด ว้าว ได้ยินเสียงลม เนี่ยค่ะ ก็ติดกับถนนเลยนะคะ เส้น อ่า จากบ้านฉางบูรพาพัฒน์นะคะ ออกพารา แล้วก็ตรงนู้นเราก็จะเห็นเหมือนแบบหลังคาแดงๆ เป็นส่วนของโรงเรียนนานาชาตินะคะ ลมเย็นมาก นี่ค่ะ ก็ built-in เต็มๆ จัดเต็มนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ แขวนไปเลยค่ะ จัดเต็มตู้เสื้อผ้าใหญ่มาก สามเมตรได้ สนิทชิดไปกับผนังเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวในการดูแล ดูแลง่ายค่ะ งาน built-in ดูฝั่งนี้เป็นแบบไหน นี่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นไหนนี่ นี่ค่ะ ขึ้นไปถึงหลังคาเลย เดี๋ยวพาไปดูอีกหลังหนึ่งนะคะ ตรงข้ามกันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูหลังฝั่งตรงข้าม ซึ่งหลังฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาแถม แถมเราแถมหมดเลย แถมเยอะมากนะคะ ตรงนั้นจะกว้างกว่าใหญ่กว่านะคะ ได้เนื้อที่เยอะกว่า พาไปดูนะคะ ตรงนั้นคุ้มมาก เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะคะ แต่ได้ของจัดเต็ม หรือว่าถ้าชอบแบบนี้โล่งๆมาจัดตกแต่งเองก็ได้ค่ะ เราบายบายหลังนี้ก่อน ถ้าอยากดูหลังไหนยังไงอีกรอบหนึ่งนะคะ inbox มาบอกได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไลฟ์ให้ดู ตอนนี้เหลืออยู่ห้าหลังนะคะ ตรงนี้จอดรถได้สองคันเลย นี่ค่ะ พาไปดู อีกหลังหนึ่งนะคะ บ้านเลขที่สวยมากค่ะ เก้าเก้าทับหนึ่งห้าเจ็ด นะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่จุดสามห้า ล้าน แล้วก็ลดเลย สองแสน นะคะ เฉพาะช่วงนี้นะคะ เหลือ สี่จุดหนึ่งห้า ล้านเท่านั้นนะคะ inbox มาเลยค่ะ inbox มาที่เพจได้เลย นี่นะคะ ดูอันนี้เขาจอด คือจอด กลางๆหน่อยนะคะ จริงจอดได้ถึงสองคันนะคะ ลดไปเลยนะคะ สองแสน จอง ห้าพัน บาทเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพาดูรอบๆก่อนนะคะ ของแถมเยอะ เยอะกว่าที่จะบอก เดี๋ยวให้มาเซอร์ไพรส์เอานะคะ ถ้าชอบจริงๆ inbox เข้ามาเลยค่ะ ทักมาเลย ทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าโทรมาเบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ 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 เก้า นะคะ ศูนย์สี่ตัวนะ แล้วหรือว่า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม เจ็ด นะคะ โทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ แล้วก็ยินดี อ่า ดำเนินเรื่องเกี่ยวกับธนาคารได้นะคะ สอบถามเข้ามาได้ค่ะ นี่ค่ะ รอบๆ ลมเย็นมากค่ะ ตอนนี้ช่วงบ่ายนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ร้อนอะไรมาก ลมดีค่ะ ลมดี หลังนี้ได้ไปหมดเลยนะคะ ที่เห็นนี้นะคะ คือลดแล้วก็เหลือ สี่จุดหนึ่งห้า ล้านนะคะ นี่พาเข้าไปดูข้างใน รับรองคุ้มค่ะ เพราะว่าที่จะเห็นนี้คือให้หมดเลย นี่ เฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายของตกแต่งบ้าน นะคะ แล้วก็มีแถมอีกเยอะเลย สนใจทักมา ถามมาก่อน ไม่ต้องเกรงใจค่ะ ถามได้ค่ะ เราเข้าใจว่าดู ต้องดูซื้อบ้านซื้อครั้งเดียวเนาะ ต้องดูให้คุ้มค่ะ ถามมาได้เลย ไม่ต้องเกรงใจนะคะ คือตรงนี้แถมให้หมดเลยค่ะ งาน built-in เฟอร์นิเจอร์ผ้าม่านนะคะ หลังนี้แถมหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น งาน built-in คนละลายกับ อ่า หลังเมื่อกี้นี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือตรงนี้ที่เห็นนี่คือแถมหมดเลยนะคะ ในราคาปกติคือ สี่จุดสามห้า ล้าน แล้วตอนนี้โปรช่วงนี้เฉพาะช่วงนี้นะ ลดไปเลย สองแสน เหลือ สี่จุดหนึ่งห้า ล้านนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบแบบที่แต่งแล้วก็จะมีอีกหลังหนึ่งนะคะ ก็จะถูกกว่ากันอีก แต่ถ้าเกิดชอบแบบนี้ดูแล้วแบบนี้คุ้มกว่าแน่นอน มาหลังนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปยืน เข้ามุมให้นะคะ แถมหมดเลยอ่ะ เข้าเอากระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ ให้หมดเลยเนี่ยค่ะ ให้หมดเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์อะไรทั้งหลายที่เห็นนะคะ ผ้าม่านงาน built-in นะคะ นี่ค่ะงาน built-in สวยๆค่ะ ให้ไปเลยค่ะ ขอให้มานะ อยากให้อยากแถมอยากแจก ไม้กวาดก็ให้ค่ะ <laughs> แถมให้เลยนะคะ ครัวค่ะ ครัวว้าวๆค่ะ รับรองครัวเราว้าวสุดๆ แถมแถมให้เลย ให้หมดเลย คือราคาเนี้ย จบจบไปเลยค่ะ จบไปเลย เดี๋ยวนะให้ดูข้างหลัง เปิดมาปุ๊บ สามารถต่อเติมข้างหลังได้นะคะ นี่ค่ะ ปูพื้นไว้ให้แล้วนะคะ ต่อเติมเพิ่มได้เลยนะคะ คือหลังนี้ทั้งหมดที่เห็นให้หมดเลยไม่เอาออกนะคะ คือราคาพร้อมส่วนลดแล้วเหลือ สี่จุดหนึ่งห้า ล้านนะคะ สี่สิบสี่จุดหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณ สองร้อย ตารางเมตรเลยนะคะ หลังนี้บ้านเลขที่สวยๆเลยค่ะ เก้าสิบเก้าทับหนึ่งห้าเจ็ด นะคะ อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ตรงข้ามกับสำนักงานขายเลย มีสนามเด็กเล่นน้อยๆให้นะคะ นี่แถมหมดเลย แถมให้ แถมกระจายค่ะ ครัวกว้างเลยนะคะ ครัวทรงสี่เหลี่ยมเลยค่ะ เกือบจัตุรัสเลย เป็นครัวที่แบบเอาโต๊ะกินข้าวอะไรมาวางได้อีกนะคะ ไม่ต้องกลัวเดินหมุนชนกันในครัวนะคะ กว้างมาก แล้วก็งาน built-in รับรองสวยค่ะ สวยมาก แถมให้หมดเลย เอาอะไรให้หมดเลยค่ะอันนี้ คุ้มค่ะ คุ้มมาก ผ้ามงผ้าม่าน ของเราก็จะเป็นงานแบบกระจกกว้างๆ ให้แสงสว่างส่องเข้ามานะคะ บ้านประหยัดพลังงาน เป็นกระจกกันความร้อนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ครัวเราก็มีกระจกนะคะ กันกลิ่นออกนะคะ ทำกับข้าว หรือถ้าไม่พอก็ไปต่อครัวข้างนอกได้นะคะ เหมือนที่บ้านค่ะ ต่อครัวข้างนอกไว้ทอดปลา <laughs> นี่ค่ะ อยู่ห่างจากทะเลเพียงแค่ประมาณ สามกิโลนะคะ แล้วก็ใกล้ๆกับโรงเรียนนานาชาติ แล้วก็โซนโรงเรียนอีกหลายโรงเรียน ใกล้สถานที่ราชการ สถานที่พักผ่อน สถานที่แหล่งช้อปปิ้งนะคะ จะขึ้นมอเตอร์เวย์เข้ากรุงเทพไปชลบุรีใกล้ค่ะ บ้านฉางนี่ถือว่าโอเคมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีพร้อมทุกอย่างแล้ว ดูไปดูข้างบนค่ะ บันไดไม้กว้างๆ คลาสสิกคลาสสิก นี่ค่ะ แดดส่องมาแล้วนะคะ บ้านอบอุ่นด้วยลายไม้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูแบบสามร้อยหกสิบองศาก่อนนะคะ คือหลังนี้ที่เห็นในรีวิวนี้นะคะ ที่ในไลฟ์นี้นะคะ คือให้หมดทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ และที่จะให้ที่ยังไม่เห็นอีก มีให้อีกนะคะ โทรมาถาม inbox มาถามได้เลยค่ะ แถมเพียบค่ะ มีของแถมเซอร์ไพรส์อีกนะคะ ด้านหน้าเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทำบ้านหลังน้อยนั่งเล่นได้เลยนะคะ จะต่อเติมออกมาก็ได้ค่ะ นี่คือเดินทะลุไปอีกห้องหนึ่งได้นะคะ หรือว่าอยากจะกั้นปิดก็ได้นะคะ กว้างๆนั่งรับลมเย็นๆนะคะ ลมเย็นมากดูธงดูธง ลมเย็นมากค่ะ หลังนี้อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ใครเพิ่งมาดูไลฟ์นะคะ วันนี้เรามีสองหลังให้ให้ดูนะคะ คือหลังฝั่งนี้ กับหลังฝั่งนู้น เมื่อกี้ไปหลังฝั่งนู้นมาแล้ว ไปย้อนดูไลฟ์ตอนต้นๆได้นะคะ ซึ่งราคาก็จะต่างกันไปนะคะ แต่ตอนนี้ที่เหมือนกันคือลดเลย สองแสน บาทนะคะ แล้วก็หลังนี้แถมทุกสิ่งอย่างนะคะ ผ้าม่านเฟอร์นิเจอร์งาน built-in นะคะ แต่หลังอื่นก็จะแถมแต่งาน built-in นะ หลังนี้พิเศษแถมทุกอย่างนะคะ นี่ค่ะ งาน built-in แบบนี้ก็คือแถมไปเลยนะคะ หรือใครชอบอีกหลังนึงก็ลองดูได้นะคะ ตอนนี้เราเหลือแค่ห้าหลังนะคะ โครงการเราเป็นโครงการขนาดเล็กนะคะ อยู่กันอบอุ่นอบอุ่น มีไม่กี่ซอยนะคะ ไม่กี่หลังค่ะ นี่ค่ะ งาน built-in นะคะ นี่ค่ะ มีไม่กี่ซอยนะคะ มันก็สุดซอยแล้วค่ะ หลังรถจอด ซอยหนึ่งก็มีไม่กี่หลังนะคะ เงียบสงบค่ะ ไม่พลุกพล่าน นี่ค่ะ วางเตียงหกฟุตได้สบายเลยนะคะ แล้วก็มีที่กว้างๆโล่งๆอีก ห้องน้ำกว้างมากค่ะ นี่ค่ะ เรียบหรูดูดีนะคะ ทำความสะอาดง่ายๆค่ะปูกระเบื้องหมดเลย พื้นอย่างดีนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนส่วนกลางของชั้นบน ก็จะเป็นสามห้องนอนสามห้องน้ำนะคะ สองที่จอดรถ นี่ค่ะ พาเข้าไปดู เราใช้สุขภัณฑ์อย่างดีนะคะ รับรองได้ มีมาตรฐาน นี่ค่ะ ลายไม้อบอุ่นอบอุ่นนะคะ พื้นกันลื่นค่ะ ดูห้องต่อไปนะคะ แถมหมดเลยนะเนี่ย เราให้หมดเลยค่ะ บ้านน่ารักน่ารักพร้อมอยู่นะคะ มาห้องนี้ก่อนนะคะ บิวอินนี่ก็แถมนะคะ เฟอร์นิเจอร์แถม แถมทุกอย่างเลยค่ะ เอากระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ เตียงผ้าม่านนี่ค่ะ แถมหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ตู้เสื้อผ้ากว้างๆ ใหญ่ๆ งาน built-in สวยๆนะคะ พอดีกับห้องค่ะ ดูแลทำความสะอาดง่ายๆนะคะ นี่ก็คือออกไปทะลุไปเมื่อกี้เนี้ย เจอกันได้นะคะ นี่ค่ะ แถมหมดเลยนะคะ ได้ทั้งส่วนลดของแถมนะคะ แล้วก็จองแค่ ห้าพัน บาทนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ พร้อมตอบทุกคำถามค่ะ นี่ค่ะ จริงๆแล้วนี่เขาวางเตียงสามฟุตให้ดูนะคะ จริงๆแล้ววางเตียงห้าฟุตได้เลยนะ มันเหลือที่อีกเห็นไหม นี่ค่ะก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นงาน built-in นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบกระจกกว้างๆเลย ใครชอบกระจกนะคะ แล้วก็จะเป็นนี่ค่ะ กว้างมากค่ะ ใส่แบบสามเมตรได้อะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กว้างๆ กว้างๆ built-in สวยๆค่ะ อย่ามาเล่นซ่อนแอบในตู้นะ <laughs> ตู้ใหญ่มาก ตู้เสื้อผ้าใหญ่มาก นี่ค่ะ อยากให้มาดูถ้าเกิดมีเวลาว่างนะคะ เข้ามาดูได้เลยค่ะ โทรบอกโทรนัดได้เลยนะคะ บ้านก็เปิดไว้ให้เข้ามาดูได้เลยนะคะ ช่วงนี้อาจจะ ออกจากบ้านกันไม่ค่อยสะดวกก็ดูไลฟ์ดูคลิปก่อนนะคะ อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมถามได้เลยค่ะ หรือว่าไป search ใน YouTube ได้เลยนะคะ ก็จะมีรีวิวของบ้านศิริปภัทร์สองไว้หลายหลังเลยนะคะ เข้าไปดูใน YouTube ได้เลย search บ้านศิริปภัทร์สองบ้านฉางนะคะ ไปดู connect กับจอทีวีใหญ่ๆ ดูแบบว่าเต็มๆได้เลยนะคะ มีให้ดูหลายหลังมากค่ะ ครบแล้วนะคะ เราก็จะมีวันนี้เราไลฟ์ให้ดู สองหลังนะคะ ก็คือหลังนี้นะคะ สี่จุดสามห้า นะคะ สี่จุดสามห้า แล้วก็ลด สองแสน เหลือแค่ สี่จุดหนึ่งห้า ล้านนะคะ บ้าน หกสิบสี่จุดสี่ ตารางเมตรนะคะ เอ้ย ตารางวา หกสิบสี่จุดสี่ ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยค่ะ ประมาณ สองร้อย ตารางเมตรนะคะ บ้านหลังนี้เลขที่ เก้าสิบเก้าทับหนึ่งห้าเจ็ด นะคะ แล้วก็อีกหลังนึงนะคะ ตรงข้ามกันนะคะ จะบอกว่าอันนี้หลังนี้แบบนี้ที่แถมคุ้มๆแบบนี้แถมผ้าม่านที่นอนเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ อ่า แล้วก็ด้วยเนื้อที่ขนาดนี้ที่ว่าลดแล้วเหลือ สี่จุดหนึ่งห้า ล้านนะคะ ก็จะมีแค่หลังนี้หลังเดียวนะคะ ที่เหลืออีกประมาณ สี่ สี่หลังนะคะ ก็จะเป็นหลังแบบฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งตรงข้าม ก็คือแบบหลังนู้นที่เราไปดูกันเมื่อต้นคลิปนะคะ คือหลังนู้นก็จะมีงาน built-in สวยๆทุกห้องเลยนะคะ หลังนั้นก็จะอยู่ที่เนื้อที่อยู่ประมาณที่ หกสิบ ตารางวานะคะ ก็คือแถม built-in ทุกห้อง แล้วก็มีของแถมอื่นอีกนะคะ หลังฝั่งนู้นนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่จุดสอง ล้าน แล้วก็ตอนนี้ลด สองแสน ตอนนี้นะคะ ลด สองแสน เหลืออยู่ที่ สี่ ล้านถ้วนๆเลยค่ะ หลังฝั่งนู้นนะคะ เนี่ยที่เห็นอยู่อะค่ะ ย้อนกลับไปดูต้นไลฟ์ได้นะคะ ใครเพิ่งมานะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราจบไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม inbox เข้ามาถามได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ